วันนี้ก็อยู่กับช่อง
แฟโกโก้ปั่น
ฟ้าซา ฟ้าโซคิวซากุระซาโคนะคะ วันนี้ก็จะมา ทำเรื่อง ฟ้าตอนฐานะยากจนนั่นเองนะคะ
อยากกินน้ำทำไมได้อ้าปากเลย
โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ ไอ ดี กันก่อนเนาะ อันนี้คือ ไอ ดี ของบ้านฟ้านะคะ
เย่เย่ได้กินคนเดียวแล้ว
อันนี้ก็ขออนุญาตเจ้าของ คนที่สร้างขึ้นมาด้วยนะคะ คุณมิวนะคะ นี่นะคะ อยู่ตรงสวนเลย อันนี้ก็เป็น อันนี้เป็นแบบ ที่ทำงานอะไรอย่างนี้ที่เกี่ยวข้าว ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นแบบ อันนี้คือที่ของคุณตาคุณยายนะคะ ที่ทำขึ้นมานะคะ ทำมาไว้เลี้ยงหมูเลี้ยงวัวอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีวัวอยู่ตรงหน้าบ้านเราเนาะ เดี๋ยวแจก ไอ ดี ก่อนนะคะ แบบ ถ่ายแค่ตอนที่ ฟ้ายังไม่ได้รวยนะคะ ตั้งแต่นาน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 ประมาณ ประมาณแบบ ร้อยปีได้แล้วนะคะ แล้วก็เพิ่งมาลงตอนนี้นะคะ โอ้ my god นี่ค่ะ ไอ ดี นะคะ ไม่รู้ว่าเซฟได้หรือเปล่า เดี๋ยวจะลองเซฟดูนะคะ โอเค เซฟได้นะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าของเต็มหรือเปล่า อ่า มาลองเสกรถดูนะ อ่า ของยังไม่เต็มนะคะ สามารถเอามาได้ไม่รู้ว่ากี่ชิ้นเนาะ แล้วก็จะมีตรงนี้ อันรถสองคันนี้นะคะ คือเราเอามาเองนะคะ คือขับมานานมากนะคะ หมาก็เอามาเองนะคะ แมวก็เอามาเอง ก็จะมีจักรยานนะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะ โอ้โห คือแบบไม่อยาก อ่า ทุกคน เราอยากให้ทุกคนไปดูเองแล้วกันค่ะ เพราะว่าคือแบบ คือเราไม่สามารถรีวิวให้หมดจริงๆอ่ะทุกคนมันเยอะมาก โอเค เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยค่ะ โอ้ย กิ้งกิ้งกิ้ง อ้าว ตีสี่แล้วเหรอ ไหนเปิดดูซิ โอ้ย ไม่อยากตื่นเลยอะ แต่ฉันก็ต้องตื่นอยู่ดีล่ะ เพราะฉันนะต้องไปทำอะไรเยอะแยะมากมาย บ้านเราก็จน ก็ต้องทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้ โอ้ย หนูลูกนั่งตรงนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว ขยับไม่ได้อีกแล้วหาก วันเนี้ยไหนดูซิพ่อแม่ อ่ะ ยังไม่ได้พูดอะไรเลย โห พ่อแม่ฉันอะ ก็ไป โอ๊ย ลืมไปพ่อแม่ฉันอยู่ที่กรุงเทพ แล้วตายายฉันนอน นี่ตายายฉันนอนเตียงนี้ พ่อแม่ฉันนอนเตียงนี้ และเตียงสีเหลืองนั้นก็คือเตียง เอ้ย บั๊กอีกแล้ว เตียงสีเหลืองนั้นคือเตียงของพี่ฉันเอง มีแคร่ มีอะไร จะมารีวิวทำไมเนี่ย ฉันต้องรีบเอารถไปซ่อม ตอนนี้ตายายฉันน่ะ ขับรถคันหนึ่ง ไปทำงานอยู่ หาตังค์ เฮ้ย ฉันก็ไม่ควรสงสารแล้วนะ รีบไปอาบน้ำกันดีกว่า ต้องมาให้อาหารสัตว์เลี้ยงอยู่อีก อ้าว หนู แหม น่ารักมากเลยนะตอนเนี้ย ให้หนูนั่งตรงนี้ก่อนดีกว่าเนาะ ปุ๊กปิ๊ก เอ้ย ชื่ออะไรนะเดี๋ยวนะ เอ้ย ลืมชื่อหมาตัวเองแล้ว รีบไปอาบน้ำดีกว่า เอ้ย ฉันจัดไว้อย่างดีเลยเมื่อคืนนี้เนี่ย ฉันลืมปิด โอ้ น้องน่ารักมากเลยอ่ะ โอ้ น่ารักจัง เฮ้ย ฉันลืมตากผ้าเลย เข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า โอ้ เนี่ย มันจะมีโอกาสที่ฉันจะได้รวยเหมือนคนอื่นเขาบ้างไหม ฉันก็ต้องมาอาบน้ำแบบนี้ทุกวันทุกวัน อยากรวยเหมือนเขาบ้างจังเลยอะ เฮ้ย อาบน้ำดีกว่า <laughs> โอ้ my god นี่ฉันอาบน้ำแบบนี้สินะ ตัดไปตอนอาบน้ำเสร็จ ทุกคนมันลำบากมากจริงๆนะ คือต้องว้าไปบ้าน แล้วบ้านก็คือ อยู่ที่ มันไกลมากอะทุกคน ต้องว้าไปเปลี่ยนชุดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บินมาคือนานมาก โอเคเข้าเรื่องเลย เฮ้ย เสร็จแล้ว อาบน้ำเป็นหลายนาทีเลยนะเราอะ โอ้ย ทำอาหารกินไหมเนี่ย โอ้ย ใครทำอะไรไว้เนี่ยฮะ ฉันทำมาเองแหละ เอ่อ <coughs> อุ้ย ปิดทำไมเนี่ย เดี๋ยวฉันน่ะต้องไปให้อาหาร โอ้ย รดน้ำต้นไม้เสร็จเรียบร้อย โห ตายแล้ว ฉันไม่ไหวจริงๆเลยอะ ต้องมาให้อาหารอย่างนี้ อืม อ่ะ อ่ะ กินนะกิน โอเค เติมน้ำก่อน เสร็จแล้ว ตัดไปตอนฟ้าให้อาหารสัตว์เลี้ยงทุกตัวเสร็จ เอ้ย ให้อาหารสัตว์ทุกตัวเสร็จนะคะ เฮ้ย เสร็จแล้ว ตีห้าแล้ว โอ้ย วันนี้ฉันจะขับอะไรไปดีนะ ฉันขอขับคันนี้ไปละกัน คันใหญ่วันนี้ คุณครู โอ้โห ดูรถตาฉันสิ แหม พังเชียวนะ โอ้ย แล้วดูท่านั่งฉัน โอ้ ก็ต้องล่านั่งอย่างนี้อยู่แล้วล่ะ มันเตี้ยมากเลย แล้วฉันก็นั่งเบียดมาก เข่าฉันจะนั่งได้ไม่ได้อยู่แล้วเนี่ย ทุกวันที่ตาฉันจะพาไปตลาดกับยาย ต้องฉันนั่งหลังรถคนเดียว หนาวหนาว หืม บ้านเศรษฐีคนอื่นอ่ะ เขาคงไม่เป็นอย่างนี้หรอกนะ ฉันไม่น่าตัวสูงเลย โห ดูสิเนี่ย แต่ตาฉันก็ต้องทำหัวเหมือนกันละ ฉันบอกไว้ก่อนเลย ถ้าฉันรวยขึ้นมาเนี่ย ฉันอะ จะต้องซื้อรถให้ตาให้ได้ ซื้อคันใหม่ไม่ใช่คันนี้ แต่ตาก็ยังอยากได้คันนี้ ถ้าตาอยากได้คันนี้อยู่ ฉันก็จะไปยื่นหลังคาให้มันอะสูงๆไปเลย แล้วก็ซื้อคันใหม่ให้อีกคันหนึ่งด้วย หึ คอยดูเถอะ คนที่รวยๆน่ะ โห นี่ไง ร้านรถอยู่พอดีเลย งั้นเดี๋ยวเราอะคงต้องไปต่อ อี พี สองแล้วล่ะ โอเค เดี๋ยวไปดูต่อ อี พี สองนะคะ หาได้เลยในช่องเรานะคะ มีต่อแน่ๆเลย